บราวน์โสมแสง Ranger ใหม่ประจำเดือนครบรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปีจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบผม macronoz Channel หรือเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกม Roblox ทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน ใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้ Page Facebook มารุช็อปโนหนึ่งลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ มาครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีการเพิ่มโอกาส Ranger ใหม่บราวแสงโสมตอนช่วงเวลาสี่ทุ่มและผมทำการไลฟ์เปิดกาชาอยู่นั้น และเมื่อผมลงไลฟ์นะครับผมปรากฏว่าผมเข้าเกมเป็นเจ้าบราวแสงโสมร่างเก้าดาวร่างทองผมมีข่าวหรือว่ามันจะเปิดได้ของดีครับฉะนั้นแล้วผมตัดสินใจรับตั๋วทั้งหมด หกสิบ ในกล่องของขวัญและมาลุยกาชากันนั่นเองผมและรอบที่หนึ่งครับผมจัดกันไปในภาษาอังกฤษดูเซจะดวงดีอย่างที่หลายคนเขาว่าไว้หรือเปล่านั่นเองเนาะปกติแล้วผมชอบเปิดได้หลังไมค์นั่นเองครับผมและตัวที่หนึ่งบราว Skeleton Candy โอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวแรกก็เอาเรื่องก่อนเลยผมเจ็ดดาวเปิดเรื่องมาแบบนี้รอบถัดไปก่อนเลยละกันเอาเป็นลองเชิงก่อนนี่ไงลองเชิงไว้ละถังโอ๊กไปก่อนครับผมผ่านไปแล้วสิบตัวครับผมรอบถัดมายกเลิกกันแบบรัวๆเลยนะจากนั้นบราวดึงหนอนออกมากดไปเลยละกันผมและในรอบนี้เป็นเฮ้ยโอ้โหเซลลี่ฟาร์เมอร์ตัวในตู้เพิ่ม rate จริงๆครับผมและแบบนี้มักจะชอบออกตัวติดกันถัดมาโอ้โหและมาจริงไงโอ้ยยังกระสั่งได้และจากนั้นครับผมเราทำการปั้นเจ้าบาวแสงโสมเป็นร่าง HYPER MAX กันเลยนะครับผมและใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มให้มันครับ Ranger ตัวนี้เป็นสายพลังธาตุแสงที่มีพลังโจมตีรวมอยู่ที่หนึ่งล้านห้าถือว่าค่อนข้างเยอะเลยโนรวมทั้งถึงพลังชีวิตสูงถึงสิบสามล้านเลยทีเดียวนะครับมากกว่า Ranger คัวราโบซะอีกนะครับผมความเร็วการเคลื่อนที่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดถือว่าค่อนข้างเร็วเลยและความเร็วการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยสองก็วิ่งค่อนข้างไวอยู่และระยะยืนครับแปดสิบจุดเป็นตัวชนรองและใช้เป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นั่นเองเนาะอัตรา skill สอง skill เท่ากัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผม skill หนึ่งเป็น skill ปั่นป่วนศัตรูไม่มี damage นะครับเน้น stun กันเป็นหลักนะครับและ skill ที่สองครับผมเป็น skill buff ที่มี skill ใหม่ติดแถมด้วยในการส่งเพื่อนกระโดดข้ามกลุ่มหลังและ skill ที่หนึ่งครับผมจะกว้างสามร้อยห้าสิบจุดในการ stun และ skill ที่สองครับผมจะกว้างสามร้อยสามสิบจุดในการ buff เนาะส่วนการเขวี้ยงเพื่อนไปกลุ่มหลังเนี่ยจะเขวี้ยงไปไกลถึงสามร้อยสามสิบจุดเฉกเช่นเดียวกันหากเมื่อเราเทียบกับ Ranger กระโดดข้ามที่ผ่านๆมาอย่างเจ้าเดนจิหรือตัวอื่นนี่นั้นมีการกระโดดข้ามสูงสุดอยู่เพียงแค่สามร้อยจุดเท่านั้นอันนี้ถือว่าพากระโดดข้ามไกลกว่าอีกสามสิบจุดเป็นสามร้อยสามสิบจุดนั่นเองส่วนระบบ skill ครับไม่ให้มาเลยติดตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมตั้ง skill ติดตัวอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามปกติของสายพลังและแม่นยำ skill ในร่าง HYPER MAX มีอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown Ranger หกจุดห้า วิและแร่ธาตุ Ranger หนึ่ พันหกร้อยแปดสิบ ส่วน skill ของมันนะผม skill ที่หนึ่งโตเร็วๆนะครับเป็นการ stun ศัตรู เก้า วินาทีพร้อมกับทะลุอมตะและยกเลิก buff ไปในตัวแต่ไม่มี damage อะไรเพิ่มเติมแต่แค่นี้เพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับสายพลังในยุคปัจจุบันแล้วนั่นเองเนาะส่วน skill ที่สองครับผมกระโดดสูงครับเป็นการ buff อมตะวิ่งไว หนึ่งจุดแปด เท่าและส่งพรรคพวกหนึ่งตัวกระโดดไปกลุ่มหน้านั่นเองนะครับผมโดยไม่สนว่า Ranger ตัวนั้นจะมีกระโดดข้ามกลุ่มหลังหรือเปล่านั่นเองความสามารถบังคับนะครับผมเป็นการต่อต้านเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยและ หนึ่งพัน หน่วยครับสำหรับความสามารถใหม่นี้และความสามารถ hyper ที่เราสนใจกันเป็นหลักเพราะเป็นจุดเด่นหลักของเจ้าราวแสงโสมตัวนี้ผมกระเด็นสายไหวพริบเมื่อออกปฏิบัติการ plus นั่นเองเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ครับใน meta ปัจจุบันตัว Ranger ไหวพริบค่อนข้างมากกว่าครึ่งทีมผมสิบตัวเนี่ยใส่เกินห้าตัวกันไปแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าความสามารถนี้จะปั่นป่วนขนาดไหนนั่นเองนะครับผมและความสามารถเก้าดาวมีให้เลือกสี่อย่างครับผมหนึ่ง พีชีพสองก็บอกได้เลยว่าไม่แย่เพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ยืนถึกทนขนาดนั้นเนาะหรือจะเป็นร่างโคลน plus ครับผมก็ค่อนข้างติดดีมากๆเพราะว่ามันมี plus เนาะก็จะมีโอกาสออกค่อนข้างสูงนั่นเองครับในการปล่อยตัวเบิ้ลแล้วก็ทางด้านของ barrier สมบูรณ์แบบแบบไม่ plus นะครับผมก็คือมีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีก็ไม่ได้แย่แต่อย่างใดและลืมบอกกันไปความสามารถนี้โอกาสการติดใน พี วี พี สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงโดดเด่นมากๆในการเอามาปั่นป่วนนั่นเองเนาะเพราะ skill ของมันก็มี stun อยู่นั่นเองฉะนั้นแล้วการใส่เกียร์ผมก็เลยจัดหนักจัดเต็มครับชิ้นที่หนึ่งปืนพกของคิซากิครับผมพลังโจมตีรวมลด cooldown skill โจมตีโดยแน่นอนและ option สี่เลือกลด cooldown ช่องกลางครับห่วงยางหน้าร้อนพลังชีวิตหลบ skill ลดแร่ option สี่เลือกต้าน skill และปิดท้ายด้วยประดับของต้นไม้คริสต์มาสครับหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ option สี่เลือกลดแร่นั่นเองโน้ทำให้ status ณตอนนี้ผมหลบ skill หนึ่งร้อยต้าน skill ทะลุหนึ่งร้อยลด cooldown สองจุดบวกกับ buff ประจำเดือนลด cooldown เพิ่มอีกหนึ่งจุดและลดแร่สามจุดใหญ่แล้วก็มีทางด้านของ buff ประจำเดือนช่วยลดแร่เพิ่มเติมไปอีกนั่นเองครับผมดังนั้นแล้วไปทดสอบ test กันเลยดีกว่าว่าจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างกับด่านเจ้าประจำสามร้อยเก้าสิบหกครับผมดูหน่อยซิว่าจะ stun เป็นอย่างไรครับผมตัวมันไม่มี damage ก็ไม่ต้องมีอะไรให้เช็คมากมายนะครับมาบอลนกเดินออกมากันนิดนึงเดินมาเดินมาโอเค จัดไปครับผมนี่ปล่อยมาถึงตัวไหวพริบกระเด็นทันทีความสามารถติดอย่างรวดเร็วและโอ้โห buff วิ่งไวนี่แอนิเมชันค่อนข้างสั้นนะครับผมแล้วก็วิ่ง หนึ่งจุดแปด เท่าค่อนข้างที่จะเร็วอาจจะไม่เข้ากับ meta ยืนไกลหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องลองใช้งานดูก่อนนะครับและยังไงต่อดีนะตอนนี้ฟาดกันรัวๆยังไม่มีการออก skill เลยเรียกได้ว่าออก skill ค่อนข้างที่จะยากมากๆถ้าหากไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill เลยนั่นเองนะครับผมและก็ยังมีความหลบเก่งอยู่พอสมควรสมกับเป็น Ranger แสงมืดอยู่หน่อยเพราะขึ้นพาดกันแบบ รัวๆนั่นเองนะครับและเพื่อการทดสอบที่เห็นชัดมากขึ้นใน stage หลักขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์ช่องสุดท้ายไปใส่กระดิ่งก่อนเพื่อเพิ่มอัตราการใช้ skill นั่นเองนะครับปล่อยไปก่อนและมาถึงกระเด็นอีกแล้วนะค่อนข้างแอนิเมชันติดไว้ผมสำหรับการ buff และ stun ไปในระยะนี้บอกได้เลยว่าเท่าไหร่เอ่ยครึ่งจอได้นะครับผมและถัดมาครับผมด่านที่ สี่ร้อยแปด กันบ้างครับเรายังคงใส่อัตราการออก skill อยู่เนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ออกกันรัวๆทำได้ดีมากกว่าไม่ใส่การออก skill นั่นเองครับผมฉะนั้นแล้วปล่อยไปต่อเนื่องครับผมไหวพริบกระเด็นอีกแล้ว buff หน้าป้องไปก่อนเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีและจากนั้นยังไม่ออก skill อ่ะไม่เป็นไรโอ้โหกระเด็นทั้งทีมเลยนะโอ้สุดยอดจริงนี่ครับผม buff ส่งเพื่อนไปกลุ่มหน้าไกลถึงสามร้อยสามสิบจุดหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นข้อมูลหลังบ้านที่เขาเขียนเอาไว้ว่าสามร้อยสามสิบจุดและตัวนี้มันทำการ stun ว่ะตัวหลังไม่ stun แต่ตัวหน้า stun เรียบร้อยครับผมอ่ามันก็เลยมีหลายจังหวะนะผมที่อาจทำให้เราเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันตีไกลถึงหน้าบ้านเลยสำหรับการ stun แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมมันอาจจะเป็นตัวมันเองเนี่ยที่กระโดดส่งเพื่อนไปข้างหน้าแล้วตัวมันอีกตัวนึงเนี่ยนะ stun เหมือนกันครับผมมันก็เลยดูระยะกว้างไกลมากยิ่งขึ้นแต่ความจริงแล้วเป็นอย่างไรเอาเพื่อความชัดเจนขออีกหนึ่งรอบละกันเดินมาหน่อยเจ้าตัวเขียวเดินมาพวกนี้มันเป็นสายไหวพริบหนูเพราะว่าเราปล่อยมามันก็ติดกระเด็นทันทีและยังไงดีจังหวะนี้ ออก stun ไปโอ้โหหลบได้ค่อนข้างเยอะครับผมสำหรับความแม่นนี้นั้นโดนแค่สองตัวเท่านั้นจากกลุ่มทั้งกลุ่มโอ้โหทำไมมันแม่นน้อยๆเนาะสำหรับ stage หลักแต่ว่าใน พี วี พี ของจริงเนี่ยแอบใช้ stun ดีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเริ่มดูดีมากขึ้นหน่อยเนาะก็กว้างแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะผมแต่คิดว่าน่าจะเกินสามร้อยห้าสิบจุดเนาะจากสายตาแล้วนะครับครึ่งจอนี่ผมว่าน่าจะถึงสี่ร้อยอยู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจผมใครชัวร์นี่มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเฮ้ยไอระยะนี้เนี่ยไอถึงเจ้าตัวขาวเนี่ยนะมันเกินสามร้อยห้าสิบจุดหรือเปล่านะครับผมเริ่มไม่แน่ใจนะแต่ว่าขออนุญาตบอกว่าตีไกลไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะผมคิดว่ามันน่าจะเกินนะสามร้อยห้าสิบจุดและสุดท้ายเรามา test ความถึกที่ด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่กับบอสห้องแลบกันหน่อยเนาะและผมเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยเป็นหลบหนึ่งร้อยต้านหนึ่งร้อยเหมือนเดิมกับกำไรคริสต์มาสเนาะเอาอัตราใช้ skill ออกไปเองครับผมฉะนั้นปล่อยไปเลย buff ค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยแอนิเมชันค่อนข้างที่จะน้อยและส่งเพื่อนร่วมทีมกระโดดข้ามหัวกันไปเลยจาก buff หน้าป้อมเท่านั้นนะโอ้โห buff หน้าป้อมส่งไปถึงก็กระโดดข้ามเลยโอ้โหกระโดดกันรัวๆจังหวะนี้และความถึกนี่เอาเรื่องจัดนะครับผมและเมื่อกระโดดข้ามไปหลายจังหวะนี้ทำให้การ stun มันกว้างไกลมากยิ่งขึ้นอย่างที่อธิบายไปในด่านสี่ร้อยแปดเมื่อสักครู่นี้นะครับอือหือเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่พอกดปล่อยตัวก็ป่วนกระเด็นพอเข้าตำแหน่งได้ออก skill ก็ป่วน stun สุดยอดความป่วนจริงว่ะสำหรับตัวนี้ขอลองอีกหนึ่งรอบในรอบนี้ขออนุญาตปล่อยเพียงแค่ตัวเดียวแล้วกันเนาะเพราะเมื่อกี้นี้ปล่อยเยอะแล้วบอสมันไม่ได้เล่นไม่ได้ตีเลยไม่เห็นความถึกของมันเลยนะครับเอามาลองดูแล้วกันตอนนี้ติด buff อมตะอยู่เนาะพอ buff อมตะหายแล้วยังไงดีเริ่มตีโดนตีเข้าแล้วผมทั้งตีปกติและ damage skill ครับแต่ damage skill นี่ขึ้นพลาดรัวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเอาเรื่องจัดหลบเก่งใช้ได้อยู่เหมือนกันครับผมส่วนเรื่องของต้า skill กับความถึกก็ ได้ประมาณนึงไหมหลังๆนี่เหมือนจะโดนตีปกติซะเป็นส่วนใหญ่ถึงตายนะครับส่วน skill นี่มันหลบได้รัวๆเลยฉะนั้นแล้วสำหรับด่านนี้ที่ยืนได้พอประมาณขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะสมกับที่เลือดเยอะอยู่เหมือนกันจากนั้นขออนุญาตจับมา พี วี พี หนึ่งต่อหนึ่งโดยเน้นตีกับสายไหวพริบเป็นหลักเพราะว่าเราเป็นสายพลังไม่มี damage เนาะเลย test ความถึกกันเป็นหลักว่ามันจะยืนได้ยาวขนาดไหนผมคู่แรกขอเจอเมกุมิน damage ธาตุไฟกันก่อนครับมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนเช่นเคยครับผมปล่อยไปเลยก่อนหยุดห้าวิจะติดนะผมโอเคกระโดดข้ามจากการส่งเพื่อนอ่ะวิ่งไปถึงหน้าบ้านอย่างรวดเร็วและผลักกระเด็นรัวๆจากความสามารถอย่างนี้เมกุมินกลัวจะไม่ได้ออก skill อ่ะโอเคได้ตีหนึ่งรอบติดตันอยู่ครับและสองที Explosion แตกนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เห็นค่อนข้างที่จะชัดอยู่และคู่ถัดมายังคงเป็นไหวพริบธาตุไฟอย่างเจ้าชีอองนั่นเองโนใส่อัปเกรดธาตุแต่เพิ่มเติมคือเจาะทักษะและก็มีโดนแน่นอนปล่อยไปเลยครับผมเริ่มต้นรีบปล่อยกันหน่อยเดี๋ยวชีอองออกมาเยอะแล้วจะดูไม่ออกว่าโดนกี่ดอกแตกนะครับโอเคมาถึงพายุอีกแล้วนะโอ้โหพายุบ่อยเหลือเกินเนาะสำหรับตัวที่วิ่งมาเร็วๆกินพื้นที่นะครับผมอ่ะผมปล่อยสักหนึ่งตัวแล้วกันเอามาออก skill โชว์หน่อยดิตุ้ม โดนไหมเมื่อกี้เหมือนไม่โดนนะเพราะไม่ติดกระดิ่งแต่เปรี้ยงเดียวจอดเลยครับผมรอบนี้เอาเรื่องจัดพอมีเจาะทักษะคือยิงโคตรแรงนะครับผมต่างกับเมกุมินเมื่อกี้นี้ที่ไม่ใส่เจาะทักษะก็คือเปรี้ยงเดียวไปหวันทันทีต่อมาจับมาเจอกับธาตุไม้กันบ้างเจ้ารูเดียสเกแรดครับผมมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนเช่นเคยครับรีบปล่อยก่อนหยุดห้าวิจะมาสักสองตัวปะ Let's go วิ่งไปอย่างรวดเร็วกระโดดกันรัวๆนะผมเป็นกบกันเลยทีเดียวจังหวะนี้นะโอเคพายุกันเหมือนตามเคยนะครับเพราะว่าเราวิ่งเร็วจนเกินไปแช่มาอมตะไว้ก่อนนะเปิดสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วยังไงดีรูเดียสสว่านเจาะเข้ามาแล้วยังเฉยครับผมนะและเหมือนสองเปรี้ยงแตกคล้ายๆกับเมกูมินเป๊ะๆเลยนะครับผมเวลาไม่ใส่เจาะทักษะต่อมาจับมาเจอกับธาตุน้ำกันบ้างอย่างเจ้าคางูระนะครับผมมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนมาครับผมปล่อยปอกไปเลยนะผมตั้งแต่เริ่มโนดูซิอ่า buff หน้าป้อมเหมือนเดิมครับจะโดนพายุหรือเปล่ารอบนี้มาถึงหมาชนอ่ะเมื่อกี้ติดร่มอยู่เหมือนจะสองเปรี้ยงแตกเหมือนกับเมกุมินและรูเดียสนะผม damage มันใกล้เคียงกันอยู่แล้วล่ะสำหรับพวกนี้เนาะเพียงแต่ว่าชิอองที่ต่างไปโดนเปรี้ยงเดียวเพราะว่ามันมีเจาะทักษะช่วยเพิ่มเติมนั่นเองผมถือว่าค่อนข้างมี Impact มากๆนะสำหรับเจาะทักษะและจะเห็นได้ว่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยโดน cancel รัวๆนะครับผมจากความสามารถบังคับนั่นเองเนาะถือว่าติดค่อนข้างที่จะดีตามปกติไม่มี bug ลำดับถัดมาขอแถมเป็นเจ้า power สายไวกันบ้างเนาะถึงแม้มันจะไม่ใช่สายไหวพริบแต่ damage ค่อนข้างที่จะหนักและนิยมใช้มากในปัจจุบันครับผมใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะใส่โดยนอนดาบราชาจระเข้มี skill พัด N เปอร์เซ็นต์ damage มาครับผมปล่อยไปเลยครับเจ้าแครอทนะผม power เพิ่งปล่อยออกมาโอเคอย่าวิ่งไปเร็วมากจนเกินไปเนาะอย่าโดนพายุนะครับแล้วยังไงเอามาไต่หมดโดนค้อนเข้าไปเปรี้ยงเดียวจอดครับผม power มันแรงจริงๆว่ะอย่างกับใส่เจาะทักษะมาเออเราใส่ได้วันลืมไปนะครับเออโอ้โหทีเดียวจอดเลยนะผมแล้วก็แม้แต่ทางครีเองก็ตามเนี่ยหากอมตะหมดปุ๊บ ยังไงคริรัวๆแตกเหมือนกันครับผมไม่ต้องรอค้อนแหละแค่ทางคริก็จุกแล้วเรียบร้อยผู้ถัดมาจับมาเจอกับบาวร็อกกันหน่อยนะครับผมมีอัปเกรดท่ามีโดนแน่นอนแล้วก็เพิ่ม damage skill plus N เปอร์เซ็นต์เสมอทางท่าแบบนี้น่าจะพอยืนอยู่หรือเปล่าเอ่ยอ่าไหนลองดูซิ ลงตูมอ่ะโอเคสองทีแตกนะผมพอรอบแรกติดสัญลักษณ์บนหัวอยู่แปลว่าไม่ใช่เปรี้ยงเดียวตายและคู่สุดท้ายเราจับมาเจอกับตัวคองเมืองคองยุคที่ทำให้ธาตุแสงเล่นไม่ได้อย่างบอสมืดกันนะผมมี N เปอร์เซ็นต์ damage ครับมีอัปเกรดธาตุมีโดยแน่นอนเซต meta ยังไงซิปล่อยออกไปเลยแล้วกันนะผมตั้งแต่เริ่มต้นหลายคนบอกว่าตัวมันวิ่งไปชิดหน้าบ้านให้บอสมืดข้ามกลุ่มหลังและยิงไม่โดนตัวมันอย่างเดียวถามว่าถูกต้องไหมก็มีส่วนถูกอยู่แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่มันจะยิงไม่โดนนั่นเองนะครับผมและเปรี้ยงเดียวบินไปเลยเพราะว่าถุงเงินไม่ติดนะผมแค่ตีธรรมดาก็จุกเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้นะไม่ต้องออก skill ก็แทบร่องแล้วนะครับผมและยังไงดีสำหรับเจ้าบอสมืด กำลังจะยิงโดนตันและเรียบร้อยโดนยิงหายหมดแผงครับผม ทีเดียวตายและคราวนี้เราลองจับมา พี พี เล่นเกมบุกกันบ้างดีกว่าเนาะโดยเป็นตัวอย่างจากของคุณวัดนั่นเองเนาะซึ่งการใส่เกียร์ช่องแรกเบ็ดตกปลาทะเลและในคลิปที่ผมจะโชว์ต่อไปนี้เนี่ยช่องกลางเมื่อสักครู่นี้เขายังใส่ตัวด้านของชุดสตรอเบอรี่อยู่เนาะก็ค่าเกียร์คล้ายกันเพียงแต่ว่าจากรถแรกเปลี่ยนเป็นรถ cooldown เท่านั้นเองเนาะและปิดท้ายด้วยนาฬิกาทนทานลีโอนาร์ดครับผมเริ่มกันจากคู่แรกครับผมเจอคุณฮันเตอร์จากไต้หวันครับแล้วยังไงเอ่ยจังหวะนี้กระโดดข้ามกันรัวๆเข้าตำแหน่งได้ทำการ stun ตั้งแต่เริ่มต้นผมไม่ได้มาจากสล็อตแต่ไหนเพราะเมื่อกี้นี้ยัง buff หน้าป้อมกันอยู่นะครับและยังไงดีโดนเป่าหายไปทั้งทีมแล้วผมสำหรับตัวบาวแสงโสมของเราและยังไงดีครับผมแค่ปล่อยมันออกมาจากหน้าบ้านก็มีสิ่งที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามกระเด็นกันรัวๆอย่างที่เห็นต่อไปนี้ผมและยังไงเรียบร้อยผมเกมบุกเล่นง่ายขึ้นเยอะผู้ถัดมาจับไปเจอกับคุณชินนะครับผมไหนดูซิว่าเป็นอย่างไรครับผมนะนี่ครับบาวแสงโสมเราตายกันแบบรัวๆโดนกระทืบยับยับนะครับผมและก็โดน stun ง่ายด้วยครับผมไม่ได้เล่นและหลักคือปล่อยออกมาใช้อัตราการออก skill ของความสามารถอย่างเดียวเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมและยัดบ้านได้โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งบาวแสงโสมใดทั้งสิ้นครับผมแค่มีหน้าที่ออกมาปั่นป่วนเพียงพอแล้วนั่นเองครับผมและตาถัดมาครับเจอคุณ วาย เอ็กซ์ เพยนะครับผมและยังไงดีครับกระโดดมารัวๆโดนค้อนทุบรัวๆจากเจ้า Power รอบนี้ไม่ตายนะครับผมสำหรับการโดนทุบแบบนี้ สองสาม ทีอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามหายเกลี้ยงแล้วนะครับผมโดนกระเด็นรัวๆจากการปล่อยตัวก็เหลือเฟือช่วยทีมได้เป็นอย่างดีครับผมไม่ต้องออกมา stun เข้าตำแหน่งก็ได้นั่นเองนะครับและยังไงดีครับสำหรับบาวแสงโสมไม่เหลือรอดเลยนะยืนค่อนข้างที่จะยากนะผมในยุคที่มีทั้ง Power และบอสมืดแบบนี้นะแล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยทีมจาก skill เท่าไหร่ส่วนใหญ่มาจากการกระเด็นใส่ไหวพริบจากความสามารถล้วนๆเลยและ เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมบุกเล่นง่ายขึ้นเยอะ บทสรุปการใช้งานเจ้าบาวแสงโสมในร่าง HYPER MAX ครับบอกตรงๆว่าเล่นค่อนข้างที่จะลำบากเนอะแล้วก็หลักๆเนี่ยเก่งในเกมบุกอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปนะผมเพราะว่าเราใส่เกียร์ถึกทนขนาดไหนเนี่ยนะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่า แป๊บเดียวบินนะครับผมแทบจะไม่ยืนอยู่รอดเลยเนาะเทียบกับคุณกินที่ยังยืนอยู่กันเป็นขโยงนั่นเองนะครับหลักๆเลยที่เราสนใจในตัวนี้ก็คือ skill ความสามารถปั่นป่วนสายพิษกระเด็นถอยหลัง plus ที่โอกาสติดใน พี วี พี สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ cancel เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยที่เป็น meta หลักในปัจจุบันนั่นเองเนาะแล้วก็มีร่างโคนพายเลือกเพื่อปล่อยตัวไวแล้วก็ติดความสามารถเยอะเนาะส่วนทางด้านของการ stun แล้วก็การส่งเพื่อนไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนะเพราะว่ามีโอกาสเข้าตำแหน่งค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ stun เนี่ยยังพอมีโอกาสได้เล่นอยู่บ้างแต่เรื่องการส่งเพื่อนไปข้างหน้าเนี่ยดูทรงและไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเข้า meta ยืนไกลในบางจังหวะนะผมเพราะว่าบอลมืดเห็นเราก่อนมันยิงเราสวนมาแหกกองหลังหมดซึ่งในทีม พี วี พี League เท่านั้น meta หนึ่งพัน หน่วยมันยังมีที่ว่างให้เอา Ranger ออกอยู่เนาะก็สามารถใส่ Ranger ตัวใหม่นี้เข้าไปแทรกเสริมเพื่อทดสอบได้นั่นเองนะครับผมหากถามว่าจะต้องเปิดตามล่าหาไหม Ranger ตัวนี้ผมบอกตรงๆว่ามีไว้ก็ดีไม่มีตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นสามารถข้ามได้นั่นเองนะครับผมความจำเป็นตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสักประมาณชุด to have ละกันเนาะเนื่องจากความเปราะบางของมันอาจจะช่วยทีมอะไรไม่ได้มากมายนักบังคับต้องปั้นสุดเท่านั้นเพื่อใช้ความสามารถล้วนๆเลยนั่นเองและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง macronoz กันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย